อ่ะอ่ะฟังนะทุกคน ก่อนจะไปดูอะไรที่มันพีคๆจนหางกระดิก ขอล้างปากด้วยความลับสุดยอดหน่อย นี่คือช่อง Pet Talk Tan ที่จะพาคุณไปฟังเรื่องเมาส์จากปากพวกสัตว์โลก ทั้งหลายที่ไม่ใช่แค่เห่า แค่หอน แต่จะมาเล่าให้ฟังแบบแซ่บๆเชื่อเถอะคุณอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดว่า เราไม่รู้เรื่องอะไร เอาละวันนี้ขอบอกเลยว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญบุกบ้าน ไปดูกันเลยดีกว่าว่า เรื่องราวจะเป็นยังไง อุ๊บ ขอแอบดูหน่อยนะ แฮ่วันนี้ก็อีกวัน ไม่มีอะไรให้เห่าเลย เบื่อจัง หืม อะไรไต่ๆอยู่ตรงนั้นอะ ตัวอะไรอะตัวเล็กๆ จิ๋วๆ อุ้ยนั่นดูเหมือนหนอน แต่มันมีขาไม่ใช่หนอน อ้าว นี่มันปลวกนี่หว่า แก ปลวก ไอ้พวกที่ชอบกินบ้านคนอะมาได้ไงเนี่ย เจ้าของบ้านไม่รู้เรื่องเลย โอ้ย ต้องแจ้งใครดีเนี่ย จะเห่าก็ไม่มีใครฟัง จะกัดก็ไม่อยากให้ปากเปื้อน ทำไงดี นี่มันคือหายนะแห่งบ้าน พวกเราจะอยู่กันยังไง ถ้าวันหนึ่งบ้านหายไป นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ของชีวิตสัตว์เลี้ยง นี่แหละที่เขาเรียกว่าภัยเงียบ ฟองฟองฟองชีวิตในตู้ปลาช่างสงบสุข น้ำก็ใส อาหารก็อร่อย โลกภายนอกดูวุ่นวายเหลือเกิน เดี๋ยวนะ นั่นตัวอะไรนะ ตัวจิ๋วจิ๋วๆที่เกาะอยู่บนใบบัวอะหน้าตาน่าเกลียดน่าชังดูมันสิ มันดูเหมือนจะกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ฉันว่าแล้วโลกภายนอกมันน่ากลัวจริง ๆ ขนาดอยู่ในน้ำยังรู้สึกได้ถึงรังสีอำมหิต มันคงคิดจะมาทำลายบ้านของเรา ไม่ไม่ไม่บ้านของเราที่สร้างจากไม้ ฉันไม่อยากเห็นบ้านพัง ถ้าบ้านพังแล้วใครจะให้อาหารฉันล่ะ ฉันจะกินอะไร นี่มันเรื่องใหญ่กว่าที่คิดนะ เรื่องนี้ต้องถึงหูเจ้าของบ้าน แต่ฉันพูดไม่ได้ ทำได้แค่พ่นฟอง <laughs> แวก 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 อะไรอะอะไรมาไต่บนกรงฉันอะน่าเกลียดจัง ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ไปไกลๆเลยนะ อย่ามาทำลายกรงฉันนะ นี่มันกรงไม้สับทอง แพงมากนะ ถ้าพังแล้ว ใครจะรับผิดชอบ นี่ไงนี่ไงนี่ พวกปลวกเงา ไอ้พวกที่ทำลายบ้านไงแวก นี่คือศัตรูตัวฉกาจของไม้ ฉันจะทำยังไงดี จะจิกก็จกไม่ถึง จะตะโกนก็ไม่มีใครได้ยิน โอ้ย โลกนี้มันโหดร้ายเกินไปสำหรับนกน้อยอย่างฉัน ทำไมชีวิตต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย ฉันแค่ต้องการร้องเพลงเพราะๆและกินเมล็ดทานตะวันอย่างสงบสุข ทำไมต้องมีเรื่องวุ่นวายแบบนี้เข้ามาในชีวิตด้วย ไปเลยนะ ไปให้พ้น โอ้ยมาถึงที่ของพวกเราแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ ผมคือปลวกนามว่าเจล แต่ตัวไม่จิ๋ว นี่คือภารกิจของพวกเรา ภารกิจพิชิตบ้าน ทำไมพวกสัตว์พวกเนี้ยถึงได้โวยวายกันจังเลยครับ ก็แค่มาหาของกินไม่ได้จะมาทำร้ายใครซะหน่อย พวกเราก็แค่ต้องการไม้ มันคืออาหารของเรา เราคือผู้บุกเบิก เราคือผู้สร้างอาณาจักร นี่ไงไม้ไม้สวยๆ กรุบกริบกริบอร่อย อ้าว นั่นอะไรอะก้อนขนขนที่มีกรงเล็บแหลมแหลมอุ๊ย อย่ามาจับผมนะ ผมเป็นปลวกไม่ใช่หนู ผมไม่วิ่งหนีด้วย ผมจะสู้ สู้เพื่ออาหาร สู้เพื่อชีวิต สู้เพื่ออนาคตของเผ่าพันธุ์ เอาเลย เข้ามาเลย ถ้าแน่จริง อ้าว ไอตัวจิ๋ว แกกล้าต่อสู้กับฉันเหรอ แกเป็นใคร แกมาจากไหน แกมาทำอะไรที่นี่ แล้วแกทำไมไม่กลัวฉันเลย ฉันคือแมว ฉันคือผู้ล่า ฉันคืออูบ มันยกมือขึ้น มันทำท่าจะชก มันกล้าต่อยกับฉัน ไอตัวเท่ามด แกเป็นปลวกกลายพันธุ์เหรอ นี่เป็น red herring มันคือตัวหลอกที่ทำให้ฉันงง นี่ไม่ใช่แค่ปลวกธรรมดาธรรมดาแล้ว นี่มันคือปลวกเจ้าพ่อ ดูมันสิ หน้าตามันมันมั่นใจในตัวเองมาก นี่มันไม่ใช่แค่การล่าแล้ว นี่มันคือสงคราม สงครามระหว่างสิ่งมีชีวิตในบ้านกับผู้บุกรุก แกแกจะทำอะไร พูดมานะ พูดมาเลย นี่แหละครับชีวิตของนักผจญภัยเราต้องวิ่ง วิ่งให้เร็ว วิ่งให้ไกล วิ่งไปหาไม้ ไม่ต้องสนใจคำพูดไร้สาระของพวกสัตว์ยักษ์พวกนั้น พวกมันก็แค่หมาแมว พวกเราคือปลวก พวกเราคืออนาคต เสียงกลด่าของพวกมันก็เหมือนเสียงลมผ่านหู ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะไปถึงเป้าหมาย ไม้ ไม้ที่รอคอย โอ้ย แผ่นดินไหว ไม่ใช่ นี่คือเท้า เท้าของมนุษย์ โอ้ย จะเหยียบผมเหรอ ไม่นะ ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย ผมเพิ่งจะเริ่มต้นภารกิจเอง ผมต้องรอด ผมต้องรอดไปบอกเพื่อนๆว่าที่นี่มีไม้ชั้นดีรออยู่ ผมจะทิ้งร่องรอยไว้ ทิ้งร่องรอยความสำเร็จ ทิ้งร่องรอยของความอร่อย ผมจะพยายาม ผมจะสู้ เอ้ย นั่นเท้าเจ้าของบ้านนี่หว่า แกจะเหยียบมันเหรอ อย่าเหยียบนะ เจ้าของบ้าน อย่าเหยียบมันนะ ปลวกเพื่อผู้กล้าปลวกผู้บุกเบิก ปลวกที่กล้าต่อกรกับแมว ปลวกที่เอ๊ะทำไมเราถึงห่วงมันวะ นี่เรากำลังเมาส์นินทาเป็นสนุกสนุกอยู่ดีๆทำไมถึงต้องมาห่วงไอ้ปลวกตัวนี้ด้วย ไม่ได้ เราเป็นศัตรูกัน เราต้องไม่ห่วงมัน แต่ทำไมมันดูน่าสงสารจังเลยวะ วิ่งวิ่งอยู่ดีๆก็จะโดนเหยียบ ไม่ได้ ต้องทำอะไรบางอย่าง จะเห่าก็กลัวเจ้าของบ้านจะดุ จะวิ่งไปกัดก็กลัวจะโดนเตะ ทำไงดีวะ ทำไงดี ช่วยด้วย ช่วยปลวกด้วย ไม่ได้ ช่วยโลก ช่วยบ้าน ช่วยเตอช่วยใครก็ได้ ฮ่าในที่สุดผมก็รอด รอดมาได้ด้วยปัญญา นี่แหละครับ ผมคือปลวก ผมไม่ได้เป็นผู้ทำลาย ผมแค่เป็นผู้หาอาหาร และวันนี้ผมก็ได้พบกับความจริง ความจริงที่ว่าเราทุกคนต่างก็มีชีวิต เราต่างก็ต้องการอาหาร และเราทุกคนต่างก็ต้องการบ้าน ผมเข้าใจแล้วครับ ทำไมพวกคุณถึงได้ห่วงบ้านกันนัก เพราะมันคือที่ที่ปลอดภัย ที่ที่อบอุ่น เหมือนกับรังของพวกผม ผมจะกลับไปบอกทุกคนว่าการบุกรุกไม่ใช่ทางออก การอยู่ร่วมกันต่างหากคือทางออก ถึงแม้เราจะเป็นปลวก แต่เราก็มีหัวใจ ผมจะไปบอกเพื่อนๆว่าเราต้องหาอาหารจากแหล่งอื่น แหล่งที่ไม่ใช่บ้านของพวกคุณ นี่คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากปลวกตัวเล็กๆ พวกคุณไม่ต้องกลัวผมแล้วนะ ฮ่าเรื่องก็จบลงด้วยดี ไอ้ปลวกจิ๋วนั่นมันก็ไปแล้ว คงจะกลับไปบอกเพื่อนๆว่าอย่ามายุ่งกับบ้านนี้อีก เห็นไหม แค่เราคุยกันเรื่องก็จบ ไม่มีใครต้องเจ็บตัว ไม่มีใครต้องเสียไม้ นี่แหละ บทสรุปของเรื่องราวสุดป่วน ที่มีทั้งเรื่องเมาเรื่องขำ และเรื่องที่ทำให้เราได้คิด ว่าจริงๆ แล้วศัตรูของเราอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด แฮ่ก็จบแล้ว เป็นไงบ้าง ชอบกันไหมล่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Pet Talk Tan ของพวกเราด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าอยากให้พวกเราเมาส์เรื่องอะไรอีก แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วย